ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับครัวติวเตอร์นะครับ วันนี้ เราจะมาทำเมนู ต้มยำกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ก็มีผักใบเขียวนะครับ ชุด ต้มยำนะครับ อันนี้ มีมะเขือ นี่นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ก็มีพริกนะครับ พริกมะเขือเทศ มะนาว กระเทียมนะครับ อันนี้เตรียมไว้แล้ว ก่อนอื่นนะครับ ก็เตรียมน้ำซุปก่อนละกันนะครับนี่ต้มน้ำให้เดือดก่อน เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ให้น้ำเดือดสักนิดหนึ่งใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปแล้วนะครับ เดือดได้ที่นะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเอาเนื้อปลาลงไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยเห็ดนะครับ ก็ใส่เห็ดลงไปด้วยนะครับ เพื่อ เติมรสชาติเติมเครื่องปรุงให้มันอร่อยขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ต้มไปสักพักนะครับ ให้น้ำเดือดนะครับ หลังจากเนื้อปลาสุกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เติมผักใบเขียวนะครับ ก่อนที่จะตัก เสิร์ฟนะครับ เราก็จะได้ ต้มยำปลาดอลลี่แซ่บๆ1ถ้วยนะครับ